ห้า ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ได้รับโชค มีโอกาสที่จะเกิดพญานาคประทานพร ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งได้รับอิทธิพลดีๆ จากดาวพระราหู และเทพเทวดาทั้งหลายเรามาเช็คกันเลยนะคะว่า ห้า ลัคนาราศีนั้นจะประกอบไปด้วยลัคนาราศีใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์พญานาคประทานพรในช่วงนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและในจังหวะปลายเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะจะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะ รวมถึงดาวอื่นๆอีกมากมายที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ส่งผลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นเปิดมากยิ่งขึ้น และไม่เพียงแต่ส่งผลดีในช่วงเดือนมิถุนายนต่อเข้ากรกฎาคมตรงนี้นะคะยังได้รับอิทธิพลนี้ยาวไปจนถึงปลายปีกันเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง ใครติดขัดนะคะ ก็จะมีช่องทางในการหาเงิน จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย จะมีตัวช่วยเข้ามานั่นเองค่ะ แต่ปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นั่นก็คือคุณค่อนข้างที่จะมีความเครียด มีความเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน งานใดที่ผิดพลาดนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งถอดใจ ให้คุณลองทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองไม่ได้ ลองครั้งที่สามค่ะ มันเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหานะ ในดวงชะตาคุณเป็นแบบนี้ อะไรที่มันไม่สำเร็จในครั้งแรก อย่าเพิ่งถอดใจให้ลงมือทำซ้ำอีกนะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จรออยู่นั่นเองค่ะท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ถือเป็นจังหวะดีของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยาวไปจนถึงปลายปี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับเงินก้อน ได้เงินพิเศษเข้ามา ได้เงินฟลุกๆเข้ามา หรือท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงทุนการเก็งกำไรก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันค่ะ คนในครอบครัวญาติพี่น้องและรวมถึงหลักทรัพย์ต่างๆของคุณจะกู้หนุนดวงชะตาของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนอาวุโสกว่าคนที่อายุมากกว่าคอยผลักดันสนับสนุนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ถ้าใครประสบพบเจอปัญหาไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนคนที่คอยอุ้มชูคนที่คอยช่วยเหลือมีแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ